ครับนี่ตอนนี้ก็มาพักที่โรงแรมนะครับเบญจพรนะครับของ รุ่นพี่นะครับก็ บรรยากาศนะครับตรงข้างล่างนี่เต็มนะครับเราไม่ได้จองล่วงหน้า นะครับก็ดูเอานะครับพอเห็นทะเลนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศใสๆสดๆใสๆนะครับแถวข้างล่างนะครับ อันนี้ก็เป็น แผนผังนะครับของพระจุฑาธุราชสถานนะครับ ข้างในก็มีโบราณสถานสำคัญ อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับข้างในมี มีเรือนอภิรมย์เรือนผ่องผ่องศรีนะครับเรือนวัฒนาต้องอยู่ข้างในนะครับ แต่เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมนะครับ ก็เป็นบริเวณภายในนะครับ พระจุฑาธุราชสถานนะครับ บริเวณที่เห็น แถวตรงนู้นนะครับบริเวณลานกว้างๆตรงนู้น นะครับสิบกว่าปีก่อนผมเคยมาเล่นตะกร้อลอดห่วงนะฮะ นะครับเดี๋ยวหามุมดีๆให้ชม นะครับ สัญลักษณ์ของเกาะสีชังอีกอันนึงก็เนี่ย ลั่นทมเนี่ยครับ เป็นแถวเลยนะครับออกดอกสวยงาม ครับบรรยากาศบริเวณภายใน ก็เป็นบริเวณที่ประทับของเสด็จพ่อปิยมหาราชนะครับซึ่ง ผมก็มา สักการะบูชาทุกปีนะครับ อย่างน้อยปีละครั้งนะครับ บริเวณนี้ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ผมเคารพนับถือนะครับ นะครับก็ชมบริเวณลานกว้างๆไปด้วยนะครับ นะครับสถานที่แรกที่มาเกาะสีชังแล้วต้องมาสักการะบูชา นะครับ ก็ เป็นมุมที่สงบเลยนะครับมุม ตรงบริเวณเสด็จพ่อปิยมหาราชนะครับ นะครับ พระพา ที่บริเวณนี้นี่ก็คือพระพาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ประวัตินั้นก็หาอ่านเอาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลงไปเดินไปข้างล่างนะครับถ่ายบรรยากาศของที่นี่ให้นะครับ